เราไม่ได้ไม่ได้บอกเขาว่ามางานนี้ไม่งั้นเขาจะมาร่วมสนุกกับน้องๆนะ พอนึกถึงเพลงมาลัยไชยาแล้ว เขาจะได้มาลัยมากๆก็เลยประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมา
มาลัยไชยา พวงนี้แฟนคลองให้ และอีกหลายพวงสุดจะห่วงมาลัย ดอกรักร้อยสลับใช้กุหลาบทำลวดลาย มะลิร้อยใหม่ๆแถมท้ายด้วยดอกจำปี จูบมาลัยเสียงหอม หอมมาลัยทุกที อื่นใดไม่มีไม่มี จะหอมเกินกว่ามาลัย สวัสดีครับ มาลัยไชยา พวงนี้แฟนคล้องให้ จากแฟนหญิงชายเหนื่อยเหมือนหายไปพลัน มาลัยส่วนเกินหรือเปล่า ถ้าเปล่าก็ขึ้นสวรรค์ หลับแล้วยังฝันฝันถึงแต่เจ้าของ จูบมาลัยแล้วนอน วันอาวรณ์เศร้ามอง หากวันหนึ่งคนร้องไม่เห็นเจ้าของมาลัย มาลัยไชยาปรารถนา รักเดียวคงมั่น จากไป ใครน้องใครจะหลอกน้องคอ วันมาลัยรัก จะจากไปอย่างไม่รอ มาลัยหายไปแล้วก็เจ้าของก็คงหายตามไม่เห็นอีกแล้วดวงใจ เห็นแต่มาลัยในศาล เหลือแต่ตำนานตำนานลือกันมาลัยไชยา มาลัยไชยาปรารถนา รักเดียวคงมั่น เขาหลอกล้อ ไม่หายไปแล้วก็ เจ้าของก็คงหายต ขอบคุณครับไม่เห็นอีกแล้วดวงใจ เป็นแต่มาลัยในสารเหลือแต่ตำนานตำนาน ลือกันมาลัยไชยา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณและขอสวัสดีทุกๆคนที่มาเป็นทางการอีกครั้งนะครับน้องๆแล้วก็อ๋อมหกใช่ไหมฮะอันนี้มหกนะครับ น้องเอฝากตัวกับพี่ๆมหกทุกๆคนด้วยนะ เมื่อก่อนก็เคยอยู่นะมหกนะเคยเรียน คุณพ่อถ่ายรูปผมเหรอครับคุณพ่อครับ ถ่ายเลยครับไม่เป็นไรครับผมอยากถูกถ่ายรูปฮะ ถ่ายได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ ปัจจัยที่นำมาถวาย อาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะฮะที่นำพวงมาลัยมาให้นะครับก็หลายรอบไปเนาะ หลายรอบแล้วเมื่อวานนี้ก็สี่รอบเมื่อเช้าหนึ่งรอบแล้วตอนนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายสีมันก็จะซีดๆไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร แล้วก็ขอบคุณมากนี่คุณแม่ท่านนี้นะฮะมาจากอเมริกานะครับอยู่ อิลลินอยนะฮะแล้วก็ คือลูกชายเป็นแพทย์อยู่ที่นั่น แล้วก็บินไปบินมาเนี่ยนะครับแล้วก็มาเที่ยวแต่ตอนนี้จะไม่กลับอเมริกาแล้วจะอยู่กับไชยาแล้ว ขอบคุณมากแล้วก็อันนี้นะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากสำหรับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทหอมเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเลยนะฮะ ยังยังร้องอีกหลายเพลงนะครับถ้าเกิดว่าอาจารย์ท่านใดอยากจะทำแบบนี้ก็เดี๋ยวขอยืมแม็กกับคุณครูได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องไปมงไปแม็กมาหรอกนะครับเพราะว่าจะเสียเวลาไปนั่งแกะกันซะเปล่าๆครับ มากันเป็นปึกๆเลยดีกว่านะอืม